Hello student สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับ teacher นะคะ ในตลาดนัดวิชาการชุดคำนวณชวนสนุกนะคะ วันนี้ teacher จะสอนเรื่องเวลาว่าเราแบ่งเวลาเป็นอย่างไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วตาม teacher มาเลยนะคะ
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมเห็นดวงอาทิตย์ และเมื่อคืนผมก็ได้เห็นดวงจันทร์ เพื่อนๆเห็นเหมือนผมหรือเปล่าครับ ผมมีเรื่องสงสัยเกี่ยวกับช่วงเวลาต่างๆ เพื่อนๆตามผมไปถามคุณครูด้วยกันนะครับ
สวัสดีครับคุณครู ผมสงสัยจังเลยครับ ว่าเราจะรู้ได้อย่างไรว่าตอนไหนคือกลางวันหรือกลางคืนครับ
เด็กๆ คะ ในแต่ละวันเราแบ่งเวลาออกเป็น2ช่วง คือกลางวันและกลางคืน โดยสังเกตจากดวงอาทิตย์ค่ะ ช่วงเวลากลางวันสามารถแบ่งเวลาออกเป็นช่วงเวลาย่อยๆ อีกหลายช่วง เช่น ช่วงเช้า ดวงอาทิตย์จะเริ่มขึ้นจากขอบฟ้า ช่วงสาย ดวงอาทิตย์จะอยู่สูงจากขอบฟ้าแต่ไม่ถึงกลางท้องฟ้า ช่วงเที่ยง ดวงอาทิตย์อยู่ตรงศีรษะหรืออยู่กลางท้องฟ้าพอดี ช่วงบ่าย ดวงอาทิตย์จะเคลื่อนไปยังทิศตะวันตก แต่ยังไม่ถึงขอบฟ้า ช่วงเย็น ดวงอาทิตย์อยู่ใกล้ขอบฟ้าทางทิศตะวันตก ค่ำ ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าทางทิศตะวันตก ท้องฟ้ามืด
อ้อ อย่างนี้ก็หมายความว่า เช้า สาย เที่ยง บ่าย เย็น ค่ำ เป็นคำที่ใช้บอกช่วงเวลาต่างๆ ใช่ไหมครับ
เก่งมากค่ะเด็กๆ พัดเข้าใจถูกต้องแล้วค่ะ อย่างตอนนี้ช่วงเวลาที่เราเรียนหนังสือคือเวลาอะไรนะ หาคำตอบกันให้ดีนะคะ เดี๋ยวครูจะมีเกมมาให้พวกเด็กๆเล่นค่ะ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
เลือกช่วงเวลาให้เหมาะสมกับภาพ เช้า บ่าย ค่ำ เย็น เที่ยง
สนุกมากเลยครับคุณครู วันนี้ผมและเพื่อนๆ ได้รู้จักช่วงเวลาในแต่ละวันแล้ว ขอบคุณคุณครูมากนะครับ ตอนนี้ผมขอตัวไปจัดตารางทำการบ้านก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ
เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน เราสามารถแบ่งเวลาตามช่วงเวลาต่างๆได้ใช่ไหมคะ ทั้งช่วงเช้า ช่วงสาย ช่วงบ่าย ช่วงเย็น และช่วงค่ำ หวังว่านักเรียนจะสนุกกับคลิปวิดีโอที่ teacher นำมาเสนอให้ในวันนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคาบเรียนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ